สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASAN พาเพลินกันอีกแล้วครับ ห่างหายกันไปอีกหลายวันเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีงานอีก นี่ก็ช่วงเกือบจะปลายเดือนแล้วล่ะนะครับ วันนี้ก็มีงานวิ่งนะครับ โคราชสายไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าไปโคราชสายหรือไม่นะครับ แต่เป็นวิ่งไปรับของจากโคราชนะครับ ไปส่งที่สายไหมนะครับ นี่ลูกค้าก็ติดต่อมาเมื่อวันก่อนเองนะครับ ก็ได้งานด่วนอีกแล้วนะครับ วันนี้ จุดขึ้นของอยู่ที่โคราชก็ไกลพอสมควรนะครับ จุดเริ่มต้น ลูกค้าก็นัดไว้เที่ยงนะครับ เผื่อเวลาอะไรไว้ด้วย เราติดรถจาก แถว นวนครนะครับ ไปก็หลายกิโลนะครับ แล้วก็ต้องวิ่งกลับมาส่งที่ สายไหมอีกนะครับ น่าจะใช้เวลาทั้งวันครับวันนี้ ไปดูกันไปเลยกันว่างานวันนี้จะยากจะง่ายยังไงนะครับ นี่ครับ ได้ออกมาทำงานก็เหมือนได้ออกมาชมวิวครับ เปิดโลกกว้าง เห็นธรรมชาติรอบข้างทาง นี่ก็สะพาน มอเตอร์เวย์นะครับ ทางลำตะคองนะครับ เขาบอกว่าเป็นถนนที่สวยที่สุดนะครับ ตรงนี้ มองวิวไปด้านซ้ายจะเห็นน้ำนะครับ น้ำลำตะคอง มองไปด้านขวาจะเห็นกังหันลม เห็นภูเขานะครับ สวยมาก เรามาสูดโอโซนกันนะครับ นี้ก็ออกเดินทางกันตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยทีเดียวนะครับ เราก็เผื่อเวลาไว้ด้วยนะครับ น่าจะถึงก่อนเวลานัดประมาณชั่วโมงกว่าได้ มาถึงเร็วเราก็จะไม่ต้องรีบอะไรนะครับ แต่ถ้าเรามาช้า มันก็จะเร่งรีบเราอะไรเงี้ย เราจะ ขับรถไม่ดีนะครับ ต้องมาช้าๆอะไรเงี้ย ใกล้ถึงแล้วนะครับ โคราชนี่ก็อยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ เป็นรีสอร์ทนะครับ ซาร่าวิว รีสอร์ทนะครับ นี่ก็ น่าจะอยู่ชั้นแรกครับ ชั้นแรกนี่ มาถึงละ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ นี่ก็ระหว่างรอลูกค้ามาถึงนะครับ ลูกค้าก็ตีรถมาจากสายไหมเลยนะครับ น่าจะมาถึงช้ากว่าเรานิดนึง โอ้บรรยากาศดีครับ แถวนี้ก็ปลูกต้นมันต้นอะไร เดี๋ยวพาชมไร่เข้าไป สวยมาก หน้าฝนตกมากำลังดีเลย นี่ครับของหมดบ้านนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะใส่หมดหรือเปล่า แต่ก็จะยัดให้เต็มที่นะครับ ลูกค้าก็มาถึงก็มีกระบะมาด้วยนะครับ รถกระบะ แต่เป็นคันเล็กๆครับ เป็นรถสมัยเก่านะครับ อาจจะ พอใส่ได้อีกเล็กน้อยนะครับ ตามวิธีการเดิมนะครับ ของที่เป็นกล่องอะไรเป็นสี่เหลี่ยมหรือเบาๆ แล้วก็ขึ้นบนหัวรถก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้จุได้ปริมาณมากๆ ของใหญ่ก็เนี่ยครับ เป็นที่นอนนะครับ 3.5 ฟุต 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็ โต๊ะไม้เอาไว้นั่งกินข้าวอีก 1 ชุดนะครับ ก็เอาใส่ตรงแคปอะไรด้วยนะครับ ยัดให้เต็มที่นะครับ แต่ไม่หมดนะครับ เหลือนิดนึงไว้เขาขนเองด้วยนะครับ ขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่ามีรถกระบะมา ออกเดินทางกันต่อนะครับ นี่ก็เก็บบ่ายโมงแล้ว ยังไม่ได้พักกินข้าวเที่ยงเลย ก็กะว่าขึ้นของอะไรเสร็จก็ค่อยพักกันนะครับ หาเลาะกินข้างทางนี่แหละ วันนี้ก็บรรยากาศดีครับ โอ้ รถเป็นอะไรเนี่ย ทำไมล้อสายครับข้างหน้า อ๋อ รถลากกันครับ ผมก็ว่าอยู่รถสาย แต่ทำไมเขามาขับเลนนี้เนี่ย อะไรครับ เรื่องของเขา เอาเรื่องของเราดีกว่า เดี๋ยวจะแวะกินข้าวข้างๆปั๊มนี่ครับ ร้านประจำครับแถวๆนี้ บรรยากาศดีครับตรงนี้ กินก๋วยเตี๋ยว นี่ก็เป็นบะหมี่แห้งครับ อร่อยครับ นี่ ดูหน้าตาน่ากินมาก เรามาชิมกัน อร่อยครับ ใครยังไม่ได้กินข้าวก็ มากินก๋วยเตี๋ยวกับกันก็ได้นะครับ นี่ครับ สดเอา สดเอา อร่อยไม่อร่อยดูที่ลายถ้วยครับ น้ำก็ไม่เหลือเลย อิ่มท้องแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อครับ ลุยงานกันต่อ ช่วงนี้ก็ เริ่มมีงานแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็มีลุยต่ออีกไปในกรุงเทพนะครับ ช่วงกลางเดือนก็จะมีเงาๆนิดนึงครับ หายเงียบเลย สังเกตดูไม่ค่อยได้อัพคลิปเกี่ยวกับรถขนของเลยนะครับ คือไม่มีงานวิ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นปกติอยู่แล้วครับของอาชีพแบบนี้ งานก็จะมาช่วงต้นเดือนกับสิ้นเดือนนะครับ เพราะว่าเป็น สัญญาหออะไรเขาด้วย เขาต้อง ออกสิ้นเดือนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าออกกลางๆเดือนก็อาจจะเสียค่าปรับค่าอะไรไปนะ ส่วนมากกลางเดือนก็จะมีงานพวกย้ายของชิ้นสองชิ้นอะไรเงี้ยตามบ้านเล็กๆน้อยๆแบบไม่ได้ย้ายหอ แต่ก็พออยู่ได้ครับ ภูเขาตรงสระบุรีนี่ก็สวยนะครับนี่ชมวิว แถวสระบุรีนี่ก็น่าจะเป็นน้ำตกหมวกเหล็กนะครับ สวยครับ เคยไปครั้งสองครั้ง บรรยากาศดีครับแถวนี้ แต่เสียอย่างเดียวครับ มีโรงอะไรนะทำปูน ฝุ่นเชียว ใกล้จะถึงแล้วครับใน แถวรังสิตนะครับ รถติดนิดนึงนะครับ ให้เราขับรถมาได้ช้านะครับ แถวม.กรุงเทพเขาทำถนน ก็สายไหมนะครับ เหมือนว่า GPS พาเราเลาะไปทั่วเลยนะครับ ไม่คุ้นเลยครับแถวนี้ ทางถ้ามีรถสวนมานี่แย่เลยแบบนี้ ไม่รู้จะหลบยังไง เดี๋ยว ถ้าเสร็จงานน่าจะพาไปอีกทางหนึ่งครับ เดี๋ยวจะรู้เลยว่า ไอ้ทางนี้มันพาเรามามั่ว <laughs> เราก็ไม่ได้เลือกเส้นทางด้วย เห็นมันไวดี เลยเลาะทงเลาะท่ามาทั่ว แดดแรงเหลือเกิน นี่ก็6 โมงแล้วนะครับ กำลังจะถึง จุดหมายปลายทางของเรา นี่ครับ ลูกค้าก็มารออยู่หน้าบ้านเลยครับ มาช้ากว่านี้ว่าจะไปตลาดแล้วว่างั้นไปซื้อกับข้าวก่อนว่างั้นเก็บได้รอแล้วเรา ส่วนมากก็ของไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับ เอาไว้ชั้นแรกหมดนะ ขึ้นของง่ายลงของง่ายงานวันนี้ แต่เต็มรถเลยทีเดียว เสร็จเรียบร้อยครับงานวันนี้รับตังค์กลับบ้านนะครับ ก็ ไปถึงที่พักเราก็น่าจะ1 ทุ่มพอดีก็ ออกจากบ้าน7 โมงเช้า ถึงบ้านก็1 ทุ่มก็ใช้เวลาประมาณ12 ชั่วโมงได้นะครับ วันนี้ในการทำงานของเรา